สวัสดีค่ะ เลขแนวทางของหวยลาวนะคะ ชุดนี้คำนวณเลขชุด สี่ ตัวนะคะ ประจำงวดของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ แล้วก็ชุดนี้คำนวณออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เลขหวยลาวออกมาชุด สี่ ตัว หนึ่ง ชุดนะคะ แล้วก็ สาม ตัว สาม ชุด อ่า สาม ตัว สี่ ชุดนะคะ แล้วก็ สอง ตัวบนล่างนะคะ อีก หก ชุด ก็คือเริ่มคำนวณนะคะ วันที่ สามสิบ กันยาเป็นงวดแรกไปจนถึงงวดของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ สถิติย้อนหลังเหมือนเดิมนะคะ ที่ สาม งวด จากสูตรนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตัวแรกเลยใช้หลักหมื่นคูณด้วยสี่ หลักหมื่นเป็นเลขหกนะคะ คูณสี่ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกด้วยหลักพันนะคะ เท่ากับเลขศูนย์ หลักสิบคูณด้วยสองค่ะ ก็ได้ศูนย์นะคะ บวกด้วยเก้าเอาเลขสี่บวกกับเก้านะคะ ได้เท่ากับ สิบสาม ค่ะ ก็ใส่สาม ตัวที่สองนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสี่ หก สี่ ก็ได้ ยี่สิบสี่ บวกด้วยหลักสิบนะคะ เป็นเลขศูนย์ หลักหน่วยคูณด้วยสองค่ะ ได้ สิบสี่ บวกด้วยสี่นะคะ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ได้เท่ากับ สิบสองตัวที่สามนะคะ ใช้หลักพันเท่ากับเลขศูนย์ หลักร้อยคูณด้วยสี่ หนึ่งคูณสี่ได้เท่ากับสี่ หลักสิบคูณด้วยสามนะคะ ก็ได้เท่ากับศูนย์ บวกด้วยสี่ สี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด ตัวที่สี่นะคะ ใช้หลักหมื่นเท่ากับเลขหก หลักร้อยคูณด้วยสองนะคะ ได้เท่ากับสองหลักสิบเท่ากับศูนย์ หลักหน่วยเท่ากับเจ็ด บวกด้วยเจ็ด หกบวกสองได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ห้าบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบสองนะคะ ออกมาเป็นชุดตัวเลข สามสองแปดสอง นะคะ ในวันที่ สี่ ตุลา สามแปดสองสอง นะคะ มีเลข สาม ที่หลักพันนะคะ เลขแปด เลขสอง มีสองตัวนะคะต่อไปก็เป็นงวดของวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ ตัวแรกใช้หลักหมื่นคูณด้วยสี่ หลักหมื่นเป็นสาม คูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง หลักพันเท่ากับเลขสาม หลักสิบคูณด้วยสองนะคะ สองคูณสองได้เท่ากับสี่ บวกด้วยเก้า สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดตัวที่สองหลักหมื่นคูณด้วยสี่ สามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสองนะคะ หลักสิบเท่ากับสอง หลักหน่วยคูณด้วยสองนะคะ ได้เท่ากับสี่ บวกด้วยสี่นะคะ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสองค่ะ ตัวที่สามนะคะ หลักพันเท่ากับสาม หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นเลขแปด แปดสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง หลักสิบคือเลขสองนะคะ คูณสามได้หก บวกด้วยสี่ สามบวกสองได้เท่ากับห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบห้า ตัวที่สี่นะคะ ใช้หลักหมื่นเท่ากับเลขสามนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสองค่ะ แปด สองได้สิบหก หลักสิบเท่ากับสองนะคะ หลักหน่วยเท่ากับสอง บวกด้วยเจ็ด สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สามบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบ รอบนี้ได้เป็นเป็นแปด สอง ห้า ศูนย์นะคะ ทีนี้ผลก็คือ สอง แปด ห้า ศูนย์ ก็จะมีเลขที่ตรงเลยก็คือเลขหลักสิบกับหลักหน่วยที่ออก ห้าศูนย์ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นงวดของวันที่เจ็ดตุลานะคะ หลักหมื่นคือเลขหนึ่งคูณด้วยสี่ได้เท่ากับสี่ หลักพันนะคะเท่ากับสอง หลักสิบคือเลขห้าคูณสองได้สิบ บวกด้วยเก้า สี่บวกสองได้หก หกบวกเก้าได้เท่ากับสิบห้า ตัวที่สองนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสี่ หนึ่งคูณสี่ได้เท่ากับสี่ หลักสิบเท่ากับห้า หลักหน่วยคูณด้วยสองนะคะ เป็นศูนย์นะคะ บวกด้วยสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสามค่ะ ตัวที่สามนะคะ ใช้หลักพันก็คือเลขสอง หลักร้อยคูณด้วยสี่ แปด สี่ได้เท่ากับสามสิบสอง หลักสิบคูณด้วยสามนะคะ ห้า สามได้เท่ากับสิบห้า บวกด้วยสี่ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ใช้หลักหมื่น เท่ากับเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองค่ะ แปด สองได้สิบหก หลักสิบเท่ากับห้า หลักหน่วยเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็บวกด้วยเจ็ด หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองค่ะ สองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้า ได้ออกมาเป็นเลขห้า สาม สาม เก้านะคะ ปักหลักเรียบร้อยสำหรับในงวดของวันที่สิบเอ็ดนะคะ ผลก็คือ ห้า สาม สาม เก้า ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้หลักหมื่นคูณด้วยสี่ เก้า สี่ เท่ากับสามสิบหก ตัวที่สองนะคะ หลักพันเท่ากับห้า หลักสิบคูณด้วยสองนะคะ สาม สองได้หก บวกด้วยเก้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับหกได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสิบหก ตัวที่สองนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสี่ เก้า สี่ก็ได้สามสิบหก หลักสิบเท่ากับสาม หลักหน่วยคูณด้วยสองค่ะ ได้สิบแปด บวกด้วยสี่ หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด ตัวที่สามใช้หลักพันเท่ากับห้า หลักร้อยคือสามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง หลักสิบคือสามคูณสามได้เก้า บวกด้วยสี่ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบแปด แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง ตัวที่สี่ใช้หลักหมื่นเท่ากับเก้า หลักร้อยคูณด้วยสองนะคะ สาม สองได้หก หลักสิบเท่ากับสาม หลักหน่วยเท่ากับเก้า บวกด้วยเจ็ด เก้าบวกหกได้สิบห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ชุดสี่ตัวนะคะ จากเลขสูตรนี้ กลุ่มนี้ก็คือจะได้เป็นเลขหกหนึ่งสองสี่นะคะ ก็มาจับชุดตัวเลขสามตัวนะคะ ได้ตามนี้เลย หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่นะคะ หกสองสี่ แล้วก็ตัวหนึ่งสองสี่นะคะ ตัวสุดท้าย สองตัวนะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ แล้วก็สองสี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นเลขที่จับแล้วได้ครบทั้งชุดเลยนะคะ สำหรับเลขกลุ่มสี่ตัวค่ะ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ